ครับ สวัสดีครับ สมาชิกเพื่อนผู้พิการทางสายตาทุกท่านนะครับ ผมสมพรนะฮะ ตอนนี้ก็ มา อยู่ที่โรงพยาบาลรามาแล้วนะฮะ ก็เลยอยากจะ เอา บรรยากาศหน้าห้อง คลังเลือดนะฮะโดยผมจะมารอเจาะเลือดแล้วก็เอาเลือดเนี่ยไปปั่นเป็นยาเซรั่มนะฮะ ก็มาหยอดทำมันก็ทำให้ตาแต่เดิมมองแทบไม่เห็นเลยนะ มันก็ตอนนี้มันก็เห็นชัดขึ้นนะ มันเป็นเอาเลือดเรามันจะมีเขาเรียก growth factor คือตัวกระตุ้นให้ซ่อมเซลล์นะฮะจริงๆกระตุ้นการเจริญเติบโตก็คือกระตุ้นเซลล์ให้ซ่อมอ่ะถ้าตามันยังมีเซลล์ที่ดีเหลืออยู่บ้างนะฮะมันหยอดไปมันก็ เหมือนจะได้ผลแต่เหมือนก็ยังอยู่ในช่วงทดลองนะฮะยังไม่ได้ยืนยันอะไรมากมาย นะก็เอาละก็มาดูบรรยากาศหน้าห้องคลังเลือดนะฮะคลังเลือด เป็นห้องเจาะเลือดนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะมาถึงก็ผมก็เอา seeing AI นะฮะเปิดมา เอาโทรศัพท์มือถือยกขึ้นมานะฮะแล้วก็ ทำเหมือนถ่ายรูปนะฮะแล้วก็กด seeing AI แล้วก็เข้ามาที่Describe นะฮะเมื่อมาถึง Describe แล้วก็
คุณจุฑาทิพย์ วสุพันธ์ค่ะ ติดต่อเคาน์เตอร์เบอร์ 3ด้านในจ้ะ
มันก็จะดึงข้อมูลของ ภาพเนี่ย มาแปลว่า มันคิดว่ามันเห็นที่มันภาพที่มันเห็นเนี่ยมันเป็นโต๊ะเป็นอะไรเป็นเก้าอี้อะไรมันก็ดึงภาพเข้ามา โดยที่มันจะแปลความหมายของภาพเนี่ยเป็นตัวหนังสือ แต่ก็น่าเสียดายที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ถ้ามันเป็นภาษาไทยพวกเราก็จะฟังรู้เรื่องเลยแต่คนฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องเลยก็ ใช้สะดวกนะ ก็แค่กดทีเดียวแล้วมันก็บอกเราเลยว่าข้างหน้านี้มีอะไร ไม่งั้นก็ <laughs> ขยัน มาเรียนภาษาอังกฤษกับผมก็ได้นะ นี่ผมจะลอง explore ดู ว่า
Processing.
explore ก็ คือ
Seven items detected. Move your finger over the screen to explore.
มันก็เหมือนกับเอาภาพเนี่ยมันดึงมาแล้วเราก็ผมเอานิ้วเนี่ยเดินไปบนหน้าจอโทรศัพท์ มันก็จะทำให้ผมนึกว่าถ้าเดี๋ยวผมเดินจริงๆอ่ะ มันจะเจออะไรบ้าง อย่างถ้าผมเอานิ้วเดินตรงกลางไปเจออะไรบ้างเดี๋ยวผมลุกเดินไปทางตรงๆไปมันก็จะเจออะไรหรือผมเอานิ้ววางบนแนวซ้ายของจอ โทรศัพท์แล้วผมก็เลื่อนนิ้วไปลูดเลื่อนไปมันก็จะพูดไปเรื่อยมันเจออะไรอะไร นี่ผมจะลองให้เราดูทางขวานะก็คือถ้าผมเอานิ้ววางบนด้านขวาของจอโทรศัพท์แล้วผมก็ เลื่อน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 ไปเนี่ย มันก็จะบอกว่ามันเจออะไรเจออะไรซึ่ง ถ้าประเดี๋ยว ผมลุกยืนแล้วก็ขยับทางขวาหรือว่าเดินไปทางขวาผมก็จะเจอสิ่งที่ไอ้โทรศัพท์มันพูดเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะลองให้พวกเราดู อันนี้ ผมก็
A black chair in a room.
ผมเอานิ้วแตะมุมซ้าย เมื่อกี้มันก็บอกแล้วว่า left chair in the room
A black chair in a room.
คือมันเจอ <coughs> black chair ถ้าพูดผิด black chair in the room black chair แปลว่าเก้าอี้สีดำอยู่ในห้อง แล้วมันก็วุ้นๆเนี่ยผมก็เอานิ้วเนี่ยค้างไว้แล้วก็เดินเรื่อยไป
A black office chair with wheels.
แล้วมันก็บอกว่ามีเก้าอี้แบบเก้าอี้มีล้อเก้าอี้สำนักงานนะฮะมีล้ออยู่สีดำแล้วมันก็ผมก็เลื่อนไป มันก็เจอ
A computer.
คอมพิวเตอร์นะฮะคอมพิวเตอร์
A black office chair with wheels.
แล้วก็มันก็เจอเก้าอี้อีกตัวหนึ่งก็มันมีเก้าอี้หลายตัวตรงนี้นะ
A computer.
แล้วผมขยับทางซ้าย
A white stretcher in a hospital room.
มันก็เป็นเสื้อกาวหมอพาดอยู่บนอะไรก็ไม่ทราบ เนี่ยอันนี้ก็คือเราก็ผมก็เลื่อนมาแบบนี้นะฮะ เอาละทีนี้ก็ผมก็จะลัดขั้นตอนนิดหน่อยก็คือว่าผมก็จะไปที่แปล ผมแปลไว้ให้แล้วฮะจะได้ไม่เสียเวลาพวกเรา อันนี้ก็คือข้อมูลเมื่อกี้นี้ที่ภาพที่เมื่อกี้ที่เห็นสำหรับคนเห็น <laughs> คนไม่เห็นอย่าโกรธกัน ผมก็ดึงเข้ามาแล้วก็แปลแล้วให้มันพูดให้เราฟังเลยว่า
ตอนในการมารับบริการตรวจตานะคะ
ภาพเมื่อกี้ คืออะไรบ้าง
ผู้ป่วยท่านใดที่ท่านมีนัดนะคะ
ภาพแสดงห้องพยาบาลที่มีเก้าอี้ทางการแพทย์หลายตัว
อันดับแรกไปติดต่อวัดความดันก่อนนะคะ หลังจากที่ท่านวัดความดันเรียบร้อยให้นำใบนัดมายื่นหน้าประตูโซนโอ
นะฮะพอดีพยาบาลพูดดังเดี๋ยวหยุดแป๊บหนึ่ง
ถ้าเช็คอินมาก็อย่าลืมแจ้งว่าเช็คอินมา หลังจากนั้นรอด้านนอกก่อนนะคะ เบอร์3จะประกาศออกไมค์ด้านนอก หลังจากเรียกชื่อเสร็จถึงจะแจ้งจุดนะคะว่าให้ไปจุดไหนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เขาหยุดแล้วผมพูดต่อ
ภาพแสดงห้องพยาบาลที่มีเก้าอี้ทางการแพทย์หลายตัวเรียงกันเป็นแถวทางด้านซ้ายของห้อง
คุณรัชตวรินทร์ตั้งสัตยานนท์ค่ะติดต่อเคาน์เตอร์เบอร์ 3หน้าประตูโซนโอแจ้งชื่อนามสกุลค่ะ
เก้าอี้เหล่านี้ปูด้วยผ้าขาว และปรับเอนได้ เก้าอี้แต่ละตัวมีอุปกรณ์ทางการแพทย์อยู่ด้วย
เป็น เตียงนอนนะฮะ เก้าอี้แหละ
ขออนุญาตทวนชื่อซ้ำนะคะคุณเกตฤดีเดชสถิตค่ะ
รวมถึงเครื่องที่มีปุ่มและหน้าจอแสดงผล
คุณแพ้วทัพเจริญคุณสิทธิศักดิ์วังบุญคง
ซึ่งน่าจะใช้สำหรับการตรวจติดตามหรือการรักษา
คุณธ นันนัทจิระวัฒนกิจจาค่ะ
ในพื้นหลังมีหน้าต่างบานใหญ่ที่มองเห็นภายนอกได้
คุณกุลชลีเพชรรัตน์ คุณอารีรัตน์สมงาม
โดยมีมู่ลี่หรือวัสดุคลุมที่คล้ายกันบังบางส่วน
คุณพิรยาสุขสถาพรคุณณฤทธิ์รัตนวุฒิคุณค่ะติดต่อเคาน์เตอร์เบอร์ 3แจ้งชื่อนามสกุลค่ะ
ใต้หน้าต่างมีอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มเติม
ก่อนเข้าไปด้านในนะคะ
รวมถึงเครื่องที่มีล้อ และรถเข็นที่มีอุปกรณ์ต่างๆ ทางด้านขวาของห้องมีเวิร์กสเตชันพร้อมเก้าอี้ คอมพิวเตอร์ และที่เก็บของเพิ่มเติมรวมทั้งตู้และตู้เย็น พื้นปูด้วยกระเบื้องและเพดานติดแผงไฟฟลูออเรสเซนต์หลายแผงเพื่อให้แสงสว่างเพียงพอแก่ห้อง
โอ้มันก็บอกได้ละเอียดนะฮะคือว่า เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังงี้นะครับคือว่ามันจะเห็นห้องนะฮะแล้วมันมีเป็นเก้าอี้แบบเก้าอี้นอนแบบเฮ้ยที่นี่เขาดีนะเก้าอี้ก็เป็นแบบไฟเอ้ยเหมือนกับเป็นเปลนอนอะเปลแต่ว่า
ผู้ป่วยที่มีรายชื่อต่อไปนี้ติดต่อได้ที่เบอร์3หน้าประตูโซนโอนะคะ
มันเป็นไฟฟ้านะกด
รบกวนต่อแถวแจ้งชื่อนามสกุลก่อนเข้าไปด้านในนะคะ คุณเอมออนกิจพอกุล
มัน
คุณทวีปศรีโกมาศคุณ Somporn Songsirivit เด็กหญิงเอมิกาบุญวิเศษ คุณสุรศักดิ์เกียรติกิติพงศ์
<laughs> เดี๋ยวรอเขาพูดก่อนนะมันดัง
เด็กหญิงระรินทรอภิภัทรจิรวงศ์คุณชัยวัฒนาชวนานนท์คุณสิทธิภาธรธรรมชัยปาการ คุณวัชระสุทธสิงห์ค่ะ แจ้งชื่อนามสกุลทีละหนึ่งท่านนะคะ
มันจะเป็นเก้าอี้เตียงแบบเก้าอี้เตียงแบบเตียงปรับระดับอะ ไฟฟ้ากดแล้วมันก็ยกขึ้นยกลงได้ นะ ก็คือด้านซ้ายมันก็จะเป็นเก้าอี้นอนเรียงอยู่หลายๆตัว อย่างด้าน ข้างหลังมันก็บอกว่าเห็นหน้าต่างอยู่ด้านในสุด นะแล้วก็มีมู่ลี่มีอะไรมันก็บอกละเอียดเลยนะ แล้วก็มีเครื่องมือทางการแพทย์อะไรวางอยู่มีเครื่องมือมันก็มีวางอยู่บนเก้าอี้เข็นมีล้อนะฮะแล้วก็ทางขวามันบอกว่ามัน มีโต๊ะแล้วก็วางคอมพิวเตอร์มีเก้าอี้อยู่หลายๆตัว นะพื้นมีตู้เย็นอะไรมันก็บอกหมดเลยนะ มันเห็นตู้เก็บของเห็นตู้เย็นพื้นปูกระเบื้องเพดานแล้วมันก็มองขึ้นไปข้างบนบอกเราว่าข้างบนแต่เราคงไม่ขึ้นไปข้างบนแล้วนะ บอกว่าเพดานก็มีแผงไฟ ติดไฟสว่างอย่างเงี้ยอันเนี้ยนะเขาก็ บอกละเอียดนะเอาผมเปิดให้อีกทีนะตอนนี้เงียบแล้ว
ภาพแสดงห้องพยาบาลที่มีเก้าอี้ทางการแพทย์หลายตัวเรียงกันเป็นแถวทางด้านซ้ายของห้อง เก้าอี้เหล่านี้ปูด้วยผ้าขาวและปรับเอนได้ เก้าอี้แต่ละตัวมีอุปกรณ์ทางการแพทย์อยู่ด้วย รวมถึงเครื่องที่มีปุ่มและหน้าจอแสดงผล ซึ่งน่าจะใช้สำหรับการตรวจติดตามหรือการรักษา ในพื้นหลังมีหน้าต่างบานใหญ่ที่มองเห็นภายนอกได้ โดยมีมู่ลี่หรือวัสดุคลุมที่คล้ายกันบังบางส่วน ใต้หน้าต่างมีอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มเติม รวมถึงเครื่องที่มีล้อและรถเข็นที่มีอุปกรณ์ต่างๆทางด้านขวาของห้องมีเวิร์กสเตชันพร้อมเก้าอี้ คอมพิวเตอร์ และที่เก็บของเพิ่มเติมรวมทั้งตู้และตู้เย็น พื้นปูด้วยกระเบื้องและเพดานติดแผงไฟฟลูออเรสเซนต์หลายแผงเพื่อให้แสงสว่างเพียงพอแก่ห้อง
ครับก็มันก็ผมว่ามันก็ช่วยได้เหมือนกันนะ พวกเราก็ลองดูนะฮะว่าจะ ช่วยได้ไหม นะก็ คลิปนี้ก็ไว้ขอไว้แค่นี้นะครับขอให้ทุกคน โชคดีนะฮะมีความสุขแล้วก็ มีกำลังใจต่อสู้ต่อไปนะครับทุกคน สวัสดีครับ